ชมสวนค่ะพี่น้อง ยายหน่อยทำเกษตรมาชมสวนตอนเช้า จะพาพี่น้องมาดูต้นพริกค่ะ ต้นพริกยายหน่อย ต้นใหญ่ใหญ่นะคะ สูงเพียงหัวเลย ลูกก็ดกนะคะ กินอยู่นี่เลยไม่ได้ซื้อหรอก มีสามต้น จะปลูกไว้หลังบ้าน ต้นขนาดท่วมหัวนะคะ เขาเรียกพริกเพีย ต้นท่วมหัวนะคะ ต้นนี้อยู่ได้ 3 ปีแล้วค่ะ พริกต้นนี้ ถ้ามันแก่มาแล้วก็หักกิ่งออก มันก็จะเกิดใหม่ ดูสิคะ ดามไว้นะ ดามต้นไว้ ได้ดามไว้นะคะ ถ้ามันแก่แล้วก็ตัดกิ่งขนาดนี้ ตัดออก กิ่งตัดออกมันจะเกิดขึ้นใหม่ นี่ ปีแรกตัดลงขนาดนี้ แล้วมันก็จะเกิดกิ่งใหม่ ขนาดกินกับช่างนะนี่ ช่างก็มาอยู่ด้วยกินด้วยกันด้วยนี่ มีอยู่สามต้น กินวกไปวนมาอยู่นี่แหละ ลูกกำลังเก็บได้ทีละเกือบครึ่งโลนั่นนะ ถ้ากินคนเดียวเรากินไม่หมด แต่ก่อนยายหน่อยอยู่กับท่านประธานสองคนนี่ กินวันละห้าลูก 10 ลูกไม่หมด แต่ช่วงนี้ช่างมาอยู่ด้วยก็แก่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ดูสิ นี่ต้นหมากเม่าค่ะ หมากเม่าควาย ภาษาบ้านอีสานบอกเรียกหมากเม่าควาย ลูกใหญ่ๆ โตแล้ว โอ้ เกิดดอกแล้วพี่น้อง โอ้โห เพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู โอ้โห เกิดดอกแล้วดีใจมากเลย อ๋อ นี่ดอก หมากเม่าควาย เดี๋ยวจะ ถ้าเป็นลูกจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ โอ้โห หลายดอกแล้วค่ะ นี่ โอ้โห ขนาดดอกก็ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าลูกจะใหญ่ขนาดไหน ท่านผู้ชมเอ้ย ดูเอา โอ้โห เพิ่งจะเห็นนะนี่ เกิดดอกแล้ว แต่ก่อนนี้มันก็ขึ้นขนาดนี้แล้วล่ะ แต่ว่าคนงานมา เขาก็มาตัด เขาไม่รู้ว่าของกิน ให้เขามาดายหญ้าให้ เขาก็ตัดตรงนี้ค่ะ ตัดแล้วมันขึ้นใหม่ โอ้โห เป็นดอกเร็วอยู่นะนี่ โอ้โห ดีใจมากเลย จะได้กินลูกเม่า เม่าตาควาย เขาเรียกว่าเม่าตาควาย โอ้ ดอกใหญ่ เหมาะสมกับเรียกว่าตาควายอยู่เนาะ เดี๋ยวเป็นลูกจะมาถ่ายให้ดูอีก มีอยู่สองต้นพี่น้อง มีต้นหนึ่ง ยายหน่อยปลูกทุกอย่างนะที่กินน่ะ นี่ ต้นนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่ามันหงำ มันหงำต้นกล้วย ต้นกล้วยมีเยอะ ต้นกล้วยก็ออกลูกแล้ว นี่ไอ้สะเบน สะเบนคนละพันธุ์นะที่กินเมื่อเช้านี้ พันธุ์นี้ออกลูกยากยังไม่ออกเลย นี่ต้นหนึ่ง ยายหน่อยปลูกทุกอย่างนะคะ ที่กินได้นะ ยายหน่อยชอบสวน นี่ก็ไผ่ ไผ่หวานหยดน้ำผึ้งที่เขานิยมกัน นี่ เพิ่งได้ลำเดียว ยายหน่อยปลูกทุกอย่างนะคะ นี่ต้นมะละกอ ต้นนี้เดียวเกิดดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจจังเลย ลูกๆ ชอบถามว่าเมื่อไหร่จะได้กินลูกละแม่ แม่ก็บอกว่าอย่าไปหวังอะไรเลย ปลูกไว้นั่นแหละ มันเกิดก็ได้กิน มันไม่เกิดเราก็ดูไป ดูสิ ไผ่หวาน ไผ่หวาน ไผ่หวานหยดน้ำผึ้ง กำลังแตกยอดแตกงาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หน่อกล้วยกำลังจะไปซำอีก ยายหน่อยชอบปลูกนี้ นี้มอนค่ะ มอน ต้นมอน ต้นหม่อน ที่เกิดลูก นี่ยายหน่อยแต่งกิ่ง ยายหน่อยแต่งกิ่งแล้วมันเอากรรไกรมาตัดแล้วมันเริ่มออกดอกแล้วพี่น้องนี่ ดูสิ จะได้กินอีกแล้ว มันเริ่มออกดอกให้แล้วนี่ ยายหน่อยชอบสวนเป็นชีวิตจิตใจพี่น้องเอ้ย มีความสุขมากๆ ดูสิ นี่ไผ่ นี่ไอ้ไผ่หวานหยดน้ำผึ้งที่เอามาปลูกได้หกกอ ปีนี้ได้สองลำแล้ว นี่ลำที่สองค่ะ ลำที่สอง นี่ตอเก่าที่เอามากับเขา เขาแต่งกิ่งมา ลำเก่านี่ นี่ลำสอง นี่ลำสาม ปีหน้าน่าจะได้อีก ข่าก็มี ยายหน่อยทำเกษตรปลูกทุกอย่างนะคะพี่น้อง ดูสิต้นพริก มันหนักใบเลยดามไว้ไง สุดยอดเลย ของกินของใช้ ดูสิต้นกล้วยกำลังแตกง่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามให้หน่อยเด้อ ยายหน่อยจะทำเกษตรก็จะทำคลิปบ่อยๆ ให้ดูค่ะ เครือกล้วยกำลังถอกเยอะแยะเลยหลังบ้าน ถ้าตัดก็เสียดาย ตอนนี้นะคะ สวัสดีกันตอนเช้าค่ะ